สวัสดีครับวันนี้ Puen Phuket Racing Shop จะมาแนะนำการใส่ท่อแต่งของ PCX นะครับ ไม่ว่าจะเป็น PCX ADV CLICK Forza XMAX รถรุ่นต่างๆก็ใช้วิธีนี้ได้หมดนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้มี ประแจขันบล็อกแล้วก็ข้อต่อบล็อกนะครับ ลูกบล็อกเบอร์ 14 แล้วก็ลูกบล็อกเบอร์ 10 ครับ แล้วก็ประแจเบอร์ 17 ครับ เอาไว้ขันเซ็นเซอร์ท่อรุ่นไหนที่ไม่มีเซ็นเซอร์ก็ไม่ต้องใช้นะครับ เริ่มแรกนะครับ ยกขาตั้งคู่ขึ้นมา ใช้ขาตั้งเดี่ยวช่วยในการเอียงรถนะครับ ตามในวิดีโอเลยครับ หลังจากนั้นเราจะมาถอดน็อตที่คอท่อกันก่อนนะครับ ใช้ประแจเบอร์ 10 ใส่ข้อต่อแล้วก็ขันออกเลยนะครับ รถรุ่นใหญ่ๆบางรุ่นก็จะใช้เบอร์ 12 นะครับ หลังจากขันน็อตคอท่อออกมาทั้ง2ตัวแล้วเราก็มาขันน็อตปลายท่อกันต่อนะครับ ใช้ลูกบล็อกเบอร์ 14 ขันได้เลยครับผม ถ้ารถที่วิ่งมาใหม่ๆก็ระวังร้อนกันด้วยนะครับ ควรใส่ถุงมือหรือว่ามีผ้ารองจับนะครับ เมื่อขันน็อตปลายท่อครบทั้ง3ตัวแล้ว เราก็วางลงกับพื้นเลยนะครับ จะเห็นว่ามีเซ็นเซอร์ท่อติดอยู่ที่คอท่อนะครับ ใช้ประแจเบอร์ 17 ขันไปที่เซ็นเซอร์ท่อครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาครับผม PCX 160 คันนี้เราจะใส่ท่อมาเกลโลนะครับ ท่อผ่าไส้ท่อสุดพิเศษ เรามาดูกันนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไง ใส่ท่อแต่งต้องใส่ปะเก็นคอท่อทุกครั้งนะครับผม วิธีการใส่ท่อนะครับ เริ่มแรกจากการใส่เซ็นเซอร์ก่อน หมุนเซ็นเซอร์ทวนเข็มนาฬิกาไว้ครับ เวลาใส่เข้ารูเซ็นเซอร์จะได้หมุนเข้าง่ายๆ หมุนเซ็นเซอร์เข้าคอท่อเสร็จก็ใช้ประแจเบอร์ 17 ขันให้แน่นอีกทีครับ แค่พอตึงมือพอนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก หลังจากนั้นให้เราใส่น็อตคอท่อก่อนนะครับ ขันน็อตคอท่อไว้แค่ 2-3 รอบพอนะครับ ขันให้คอท่อยังขยับได้ครับ เราจะได้ใส่ปลายท่อง่ายๆ เอาปลายท่อมาสวมได้เลยครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ น็อตปลายท่อนานๆไปจะขันออกยากครับผม ให้เราใช้น้ำมันเครื่องทาที่ปลายหัวน็อตก่อนแล้วก็ค่อยขันเข้าไปครับ เวลาเราจะถอดเปลี่ยนท่อจะได้ถอดง่ายๆครับผม หลังจากใส่น็อตครบ 3 ตัวแล้วเราก็จัดทรงให้เรียบร้อยแล้วก็ขันให้แน่นได้เลยครับผม ขันปลายท่อแน่นแล้วคราวนี้เราก็มาขันที่คอท่อกันต่อนะครับ น็อตคอท่อขันแค่พอประมาณนะครับ ไม่งั้นน็อตแท่นเครื่องจะหลวมได้ครับผม
แค่พอตึงมือ
ท่อผ่ามาเกลโลสามารถใส่ครอบท่อได้นะครับ ขันน็อตยึดได้ครบทั้ง 3 จุด ใส่ครอบท่อได้สวยงาม เรามาฟังเสียงกันดูเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจชามปรับองศา ชามท่อเฟืองเรามีทุกสเต็ปนะครับ ติดต่อได้ที่ Facebook Puen Phuket Racing Shop Lazada Shopee ชื่อร้านว่า PPK Racing นะครับ ขอบคุณมากครับ